มันมีดราม่าเกิดขึ้นที่อยุธยาบ้านเรา เนื่องจากว่ามีโอปป้าเกาหลีคนหนึ่งซึ่งเขาบอกเขาอยู่เมืองไทยมา 20 กว่าปีแล้วนะ แต่เขาไปเที่ยวอยุธยานะแล้วไปเจอตุ๊กตุ๊กราคา 1,200 บาท 1,200 บาทเนี่ยแม้ว่าเขาจะบอกว่าพาไปกินข้าวใกล้ๆนี้ได้ไหม ปรากฏว่าทางคนที่มาเสนอตุ๊กตุ๊กให้ใช้บริการเนี่ยนะก็บอกไม่ได้ต้องซื้อไอ้4ชั่วโมง 1,200 ตรงนี้เท่านั้น แล้วพอคลิปมันถูกเผยแพร่ออกไป บรรดาแฟนคลับของเขาหรือใครที่ได้เห็นคลิปเขาเนี่ยก็เลยบอกโหนี่อย่างนี้มันเสียภาพลักษณ์การท่องเที่ยวอยุธยา ไปโกงราคานักท่องเที่ยวขนาดนี้ได้ยังไง
คือตุ๊กตุ๊กที่อยุธยา นะผมเนี่ยเคยใช้บริการ พอลงมาจากสถานีรถไฟปุ๊บ เขาจะมีรถตุ๊กตุ๊กที่ เราเรียกเพื่อจะไป เขาเรียกว่าไปสถานที่ปลายทางในราคาไม่แพงก็มีแต่อยู่หน้าสถานีรถไฟ แต่ถ้าเกิดเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นแบบรูปแบบของตุ๊กตุ๊กนำเที่ยว
ค่ะ
ไอ้ตุ๊กตุ๊กนำเที่ยวเนี่ยเขาจะคิดแบบเหมาเป็นชั่วโมง แล้วเขาจะพาเราไปเที่ยวตามวัดต่างๆตามสถานที่เที่ยวต่างๆภายในระยะเวลา ตามที่เราเลือกชั่วโมง2 ชั่วโมงก็มี4 ชั่วโมงก็มีเหมาทั้งวันก็มี ราคามันก็ต่างกันไป
ค่ะ
พี่ฮงเนี่ยไปเจอป้าที่ขายแพ็กเกจเนี่ยลักษณะเป็นแบบ ตุ๊กๆที่พาไปเที่ยวรอบอยุธยา แบบเหมาชั่วโมง นะฮะ ก็เลยเจอขายเป็นแพ็กเกจ ก็เลยเป็นคลิปอย่างที่คุณหยกจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้
ค่ะอ่ะลองดูคลิปค่ะ
ไปเท่าไหร่ครับ
ก็ไป อาโตเดะ ทางโตะ ฉันพาคุณไปเที่ยวด้วย4 ชั่วโมงเนี่ย
4 ชั่วโมง
สองคนเนี่ย คนละ600 บาท
4 ชั่วโมง 1,200
ค่ะ
4시간에 1,200번?
คนละ600 บาท
비싼 거 아니야?
นี่ของตำรวจท่องเที่ยวให้เราเรียกราคามาตรฐาน
ถ้าเรียก Grab ไปที่นี่เท่าไหร่ครับ
แก๊ป
ครับไม่มีมีแต่รถตู้
ไม่มีตรงนี้ no Grab ตรงนี้มีแต่ตุ๊กตุ๊ก
ตำร วจจับ
ผิดกฎหมาย
มาไม่ได้
นี่เป็นวินค่ะ แก๊ปไม่ได้แก๊ป
Grab ผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมาย
ใช่ใช่ฉันไม่มีตังค์
ที่นี่
ไม่มีบัญชี คนจน รู้เนาะรู้ไหมคนจนอ่ะ
1,200
ครับ หรือจะให้แม่พิเศษก็ได้1,500ก็ได้
คอนเทนต์เราคือไปครบ
คนจนอยู่เนาะคนจน 1,200 พออาจจะกดโอน 1,200 1,500 ก็ได้ มันก็มีหลายประเด็นนะคุณผู้ชมคะบางคนก็บอกว่ามันเป็นราคานำเที่ยวไงอย่างที่พี่จงบอกมันเป็นตุ๊กๆนำเที่ยวไม่ใช่ตุ๊กๆโดยสารปกติในเส้นทางปกติบางคนเขาก็บอกว่าแต่ลักษณะดูดิลุมๆล้อมๆแล้วก็กดดันให้ซื้อเป็นแพ็กเกจแล้วก็รวมไปถึงอะไรหลายๆอย่างนะคะที่คนเขาเห็นคลิปแล้วเขาไม่สบายใจ เขาไปกัน2คนนะโอป้าฮงเนี่ยนะคะในช่องยูทูบเบอร์ของเขาก็ไปถ่ายคลิปไปด้วยแล้วทางป้าก็จะมีการพูดถึงเรื่องถ้าเรียก Grab เนี่ย Grab ผิดกฎหมายในประเทศไทยอ่ะแล้วก็มีบอกว่านี่เป็นราคาที่ตกลงกับตำรวจแล้วตำรวจท่องเที่ยวให้เรียกราคานี้อ่ะแบบนี้หลายอย่างหลายประเด็นที่มันเป็นดราม่าขึ้นมานะคะซึ่งโอป้าฮงเนี่ยเขาบอกอยู่ไทยมา20
ครับ
ปีอย่างเรื่อง Grab ผิดกฎหมายนี่ยังไม่เคยเจอเลยมันก็เลยกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นเลยแล้วรวมไปถึงขุดคลิปเก่าของอีกช่องหนึ่งมาคือคลิปของคาเลนเฮสเบอรี่ คันเลนเนี่ยคือเคยไปเที่ยวอยุธยานะแล้วเขาก็บอกว่าอยากจะไปคาเฟ่ที่เย็นๆหน่อยเพราะอากาศร้อนแล้วตอนนั้นเนี่ยโชเฟอร์ก็แนะนำคาเฟ่ให้และคิดค่าบริการ150ตอนนั้นคันเลนขึ้นรถไปยังบอกว่า คิดว่า150 บาทแพงนิดหน่อยแต่ว่า ทำไมแพงมากกว่าที่สถานีอะไรแบบนี้นะคะตอนนั้นก็เป็นประเด็นมาแล้วทีหนึ่งของคันเลนทีนี้ก็มาที่โอป้าฮงอีกจนกระทั่งเนี่ยล่าสุดเพจ Facebook อยุธยาสเตชันเนี่ยเขาก็โพสต์ข้อความกรณีนี้เนี่ยเขาบอกว่าคือมันทำให้เกิดกระแสดราม่าต่ออยุธยาเป็นอย่างมากหลายคนบอกว่าตุ๊กตุ๊กอยุธยาแพงมากเนี่ยคันเลนโดนไม่พอมาต่อด้วยพี่ฮงอีกมีคอมเมนต์ด้านลบเกิดขึ้นกับอยุธยาเป็นจำนวนมากหลายคนเนี่ยเขาต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันใช่อยุธยาเนี่ยตุ๊กตุ๊กราคาแพงแล้วแถมพาไปตามร้านคาเฟ่ที่มีการตกลงมีดีลกันเอาไว้มีผูกมัดแล้วก็ราคาก็สูงเกินไป อะไรแบบนี้นะคะก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงไปตรวจสอบหรือแก้ไขอะไรสักอย่างอ่ะทีนี้ทีมข่าวเราเขาก็ไปตรวจสอบในเว็บไซต์ของอยุธยาเนี่ยเขาก็จะมีเว็บที่เป็นลักษณะของผู้ประกอบการรถตุกๆอะนะรถตุกๆท่องเที่ยวอยุธยามันก็มีราคาอย่างเว็บหนึ่งเนี่ยที่ได้มาเนี่ยอยุธยา boat trip เนี่ยนะคะ1ชั่วโมง300 3ชั่วโมง900 4ชั่วโมง 1,200 ถ้าเหมาทั้งวัน 1,500อ่ะกับอีกเว็บหนึ่งค่ะคนละชื่อเว็บกันแล้วนะ iloveayutthaya.com 1ชั่วโมง300 4ชั่วโมง800แล้วนะอันเมื่อกี้4ชั่วโมง 1,200 อันนี้4ชั่วโมง800เหมาทั้งวัน 1,000 บาท ก็มีเข้าไปตรวจสอบแบบนี้อ่ะก็ดูเป็นราคาที่มีการประกาศเอาไว้หน้าเว็บไม่ต่างกันมากไม่ต่างกันมาก
ครับ อืม
ทีนี้ทางวินท่ารถตุกตุกหน้าสถานีรถไฟอยุธยานะคะที่นักข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบพร้อมกับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะก็ไปพบกับภรรยาคนขับตุกตุกที่เรียกเก็บค่าบริการในคลิปของโอปป้าหงป้าสมจิตธาระงามอายุ59ปีนะไปถึงปุ๊บเจ้าหน้าที่บอกป้าเอาโลโก้ตำรวจท่องเที่ยวออกก่อนเลยนี่ไม่ได้อนุญาตให้มาติดนะส่วนเรื่องเรทราคาเดี๋ยวกำลังรอตรวจสอบป้าเล่าให้ฟังในคลิปวันนั้นโดยบอกว่านักท่องเที่ยวถามหา Grab ก็แนะนำแล้วว่าให้เดินไปอีกหน่อยแต่นักท่องเที่ยวไม่ไปก็เลยคุยและตกลงกันอยู่ตรงนี้นักท่องเที่ยวจะเหมา4ชั่วโมงปกติ1ชั่วโมงมัน300 4ชั่วโมงก็ 1,200 ไงตรงนี้เนี่ยป้าทำงานตรงนี้มา30กว่าปีไม่เคยถูกร้องเรียนไม่เคยถูกตำหนิยืนยันไม่มีการชาร์จราคานักท่องเที่ยวแต่อย่างใดเป็นเรทมาตรฐานที่ขนส่งระบุไว้ป้าเสียใจนะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ครับ
ฟังเสียงป้าที่อยู่ในคลิปเมื่อสักครู่นี้หน่อยค่ะ
เขาเหมาเรา4 ชั่วโมงใช่ไหมก็
ค่ะ
ฮะ
คือ
แล้วก็ถามมีแก๊ปไหมบอกมีต้องเดินไปทางนู้นแล้วทำไมคุณไม่เที่ยววัดทำไมไม่ไปรถตุ๊กล่ะคะ
อ่า อ่า
รถตุ๊กก็ไม่แพงชั่วโมงละ 300 บาท
อ่า อ่า
4 ชั่วโมงละ1,200 สองคนก็คนละ
อ่า
มามากคุณก็
600 มามากก็ราคานี้
มา
1,200ไอ้ป้าขอโทษนะที่คนนั้นที่นักท่องเที่ยวคิดว่าแพงแต่ป้าพาไปตามราคาที่
ได้ครับ
ท่องเที่ยวที่กำหนดไว้ให้แต่ว่า คิดว่าแพงก็ป้าก็ขอโทษด้วย แต่เป็นกระแสแบบนี้ป้าก็เสียหายเพราะป้าขับรถมาตั้ง30 ปีแล้วป้าไม่เคย มีใครร้องเรียนเรื่องค่ารถเลย ป้าพาแขกเที่ยวมีแต่แขกให้ทิปป้า
เขา
คุยกับป้าสมจิตอยู่นะคะปรากฏว่ามีคนขับตุ๊กตุ๊กอีกคนนึงบอกผมขอเป็นตัวแทนคนขับตุ๊กตุ๊กนะยืนยันนะว่าราคานี้มาตรฐานเป็นการเซ็น
เหมาเรา
MOU ร่วมกับขนส่งจังหวัด คุณสิทธิชัยสำลีอายุ 49 ปีคนนี้นะคะแล้วก็ให้ความเห็นเพิ่มเติมบอกมันอาจจะเป็นการเข้าใจคลาดเคลื่อน นักท่องเที่ยวอาจจะไม่เข้าใจเรทราคาเช่าเหมาคันเป็นเรทคนไทยอยู่ที่ชั่วโมง200แต่ถ้าเป็นต่างชาติชั่วโมง300อันนี้เป็นแบบเช่าเหมาคันเลยนักท่องเที่ยวมากัน2คนหารกันตกหัวละ600มันก็อาจจะดูแพงอ่ะถ้ามันหลายๆคนมันหารกันมันถูกลงนะพยายามจะปรับปรุงให้เป็นมาตรฐานอยู่แล้ว
คือตรงนี้เนี่ยนะฮะย้ำนะเวลาเขาใช้บริการเนี่ยเขาคิดเป็นคันนะไม่ได้คิดเป็นหัว นะฮะเขาจะให้นั่งได้ไม่เกิน6คนต่อคันนะเพราะว่ารถตุ๊กๆมันก็ไม่ได้คันใหญ่นะ คือราคานี้ถ้ามา6คนก็ราคานี้ มา2คนก็ราคานี้มาคนเดียวก็ราคานี้แต่ว่าตอนที่ฟังในคลิปของพี่ฮงเนี่ยป้าเนี่ยไปพูดบอกว่า หัวละ600 2หัวก็ 1,200 มันก็เลยทำให้ฟังเหมือนว่าเนี่ย
คิดรายหัว
คิดเป็นหัวหรือเปล่า นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ ในราคา 1,200 เนี่ยถ้ามา4คนก็ 1,200 มา6คนก็ 1,200 ใช่ไหมฮะ เพราะเขาคิดเป็นคันเขาไม่ได้คิดเป็นหัว นี่นะฮะ
นี่อ่ะเนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาติอัตรา300 บาทต่อชั่วโมงต่อคัน
ครับ
ตรงสีน้ำเงินด้านซ้ายถ้าชาวไทย ก็300 บาทต่อชั่วโมงต่อคันแต่พี่คนเมื่อสักครู่บอกถ้าเป็นคนไทย200ป้ายมันเขียน300ไว้ทั้งคู่เลยนะคะทีนี้พอมีการชี้แจงจากคุณสิทธิชัยตรงนี้มาเราลองฟังเสียงกันก่อนนะเขาบอกว่าเขาขอเป็นตัวแทนคนขับตุ๊กๆในอยุธยา
ครับ ครับ
ก็เราพยายามปรับปรุงให้มาตรฐาน ดีที่สุดแล้วนะตอนนี้เราไม่มีการโก่งชาร์จราคาแต่อาจจะมีการ สื่อสารผิดพลาดบกพร่องไปบ้างแค่นั้นเองมาเที่ยวกันเถอะอยุธยาตุกๆใจดีครับปลอดภัยไม่มีโกงราคาต้องอยู่แล้วจะเที่ยว 1 ชั่วโมง
แล้วพอชี้แจงมาเนี่ยมา1คนเนี่ยชั่วโมงนึงก็300มา6คนชั่วโมงนึงก็300เหมือนกันหลายคนคอมเมนต์บอกว่าตุ๊กตุ๊กอะไรนั่งได้6คนตุ๊กตุ๊กแบบนี้ค่ะ
ตุ๊ก 3ล้อ
แล้ว ตุ๊กตุ๊กแบบลักษณะเหมือนโอ้โหจะคล้าย2แถวอยู่เหมือนกันนะ รถใช้รถกระป๋ออยู่เหมือนกันคือ
ข้างหน้ามีล้อเดียว
คันมันใหญ่อยู่
ข้างหลังมี2ล้อ
ค่ะ
มันก็ ถ้านั่งมันนั่งได้2แถวใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
ถ้านั่งแถวละ3คนก็ได้6คน วันนั้นผมไปนั่งผมนั่ง4คน 4 คนแต่ผมจำราคาไม่ได้แล้วแต่ไม่ถึงพันอะ
อืม อืม
ตอนนั้นนั่ง2 ชั่วโมงมั้ง
อืม
เขาพาไปเที่ยววัดแล้วเขาก็จอดรอให้เราเดินลงไปเที่ยว
อืม
พอเราเที่ยวเสร็จปุ๊บเราก็กลับมาที่รถเขาก็พาไปอีกที่หนึ่ง
ค่ะ
จะเขาก็บอกว่าเนี่ยจะไปกี่วัดก็ได้แต่ว่าภายในเนี่ยภายในเวลาที่เราเหมาอะ
ชั่วโมงที่เลือกไว้ ชั่วโมง 2ชั่วโมง3ชั่วโมงหรือว่าไป
นะฮะ ครับ
ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมชมอยู่เนี่ยบอกคุยกันมาขนส่งงานจะเข้าไหมที่อยุธยาปรากฏว่าผู้สื่อข่าวก็ติดต่อไปที่ขนส่งอยุธยานะ
ครับ
โดยทางขนส่งก็บอกว่าเรทราคาตรงนี้ชั่วโมงละ300เป็นราคามาตรฐานเป็นราคามาตรฐานเซ็น
ครับ
MOU ร่วมกันไว้และต้องเขียนป้ายอย่างชัดเจนในเรทราคาที่กำหนด เพราะฉะนั้นตรงนี้เคลียร์นะคะในเรื่องของเรทราคา แต่ว่า
คือถ้ามีป้ายขึ้นอย่างเงี้ยก็โอเคก็ถือว่าเนี่ย เห็นไหมมันมีป้ายระบุทั้งภาษา อังกฤษภาษา
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเหรอว่าภาษาจีนด้วยไหม มีภาษาจีนด้วยนะ
น่าจะ ค่ะ
ภาษาเกาหลีไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มี
แต่มีภาษาอังกฤษ
มีภาษาอังกฤษ แล้วก็มี ป้ายของ ตำรวจท่องเที่ยว
1155ซ้ายบน
คือเรทราคาเนี่ยมีป้ายอย่างนี้ก็โอเคก็ชัดเจน ส่วนอันนี้ไม่ใช่แบบเหมาอันนี้เป็นแบบ รายเที่ยวว่าจะไปที่นั่นที่นี่ราคาเท่าไหร่
อืม
นะฮะ อันนี้คือแค่ไปส่งที่เดียวแล้วก็ ไม่ได้แบบเหมาเป็นชั่วโมง
อืม
อันนี้ราคารายเที่ยว แต่ประเด็นมันอยู่ที่ป้าเนี่ย ไม่รู้ว่าไปแบบไปกดดันไปอะไรหรือเปล่าไง ประมาณแบบ อยากจะขายเป็นแบบ4 ชั่วโมง ไม่ได้บอกเขาว่าชั่วโมงเดียวก็มีนะ
อืม
รายเที่ยวก็มีนะอะไรเงี้ยคือนักท่องเที่ยวอ่ะเขาอยากจะไปแค่
ไปกินข้าว
ไปกินข้าวไปร้านกินข้าวตรงโน้น แต่ป้าดันบอกว่าไม่มี
อืม
แทนที่ป้าจะบอกว่าถ้าไปเป็นรายเที่ยวเนี่ยไปขึ้นตรงนั้นนะหน้าสถานีรถไฟมี ก็ไม่ต้องเหมา
อืม
ก็ไปแค่รายเที่ยว
อืม
แต่ป้าเหมือนอยากจะขายแพ็กเกจ4 ชั่วโมง 1,200 ก็เลยแบบพยายามจะแบบ เขาเรียกอะไรพูด จูงใจ นะฮะ มันก็เลยดูเขาบอกดูคนที่ชื่นชอบคุณฮงเนี่ยดูคลิปแล้วรู้สึกอึดอัดแทนโอปป้าฮงนะฮะเหมือนแกมบังคับอะไรประมาณนี้นะ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นปัญหาขึ้นมานะครับนี่นะฮะ
ค่ะ
อ่ะก็ประมาณนี้แหละนะครับ
ค่ะ